สวัสดีครับพบกับรายการเก็บมาเล่า
สวัสดีค่ะ เอามาคุย
ประจำวันศุกร์แล้ว
ใช่
ที่ 15 ตุลาคมครับผม
อืม เนี่
วันนี้ก็ศุกร์
ยสุดสัปดา
สุดสัปดาห์เฮ้ยเมื่อเช้าเป็นไงได้ข่าวว่าหลายพื้นที่ในกรุงเทพน้ำท่วม
ห์ อ๋อแถวบ้านหนูไม่ท่วมแปลกเนาะปกติแถวแบริ่งอ่ะน้ำจะท่วมก่อนใครเขาเลย
เฮ้ยโชคดีโชคดี ได้ยินข่าวเรื่องลือมาว่ามันเป็นสถานที่ที่แค่ว่าสุนัขฉี่รถใส่สังกะสีก็ท่วมแล้ว
อืมแต่ว่าเช้านี้ผิดปกติไม่ท่วมแต่ว่าเห็นเมื่อคืน
ได้ข่าวมา ทำไมไม่ท่วม อ๋อ
ท่วมหนัก
หนักอยู่นะหลายที่ทั้งแคราย
ที่แครายงามวงวานแถบนั้นเลย
พระรามเก้าก็ท่วมเช่นกันนะแล้วก็เมื่อเช้าบริเวณลาดพร้าวที่มาทำงานก็ท่วมเหมือนกันเมื่อคืนก็ท่วมกันหนักหลายพื้นที่เลยช่วงนี้ก็เหมือนว่าพายุฝนฟ้ากระหน่ำอีกแล้ว
เออ เป็นไง อ๋อ แล้วก็เห็นข่าวล่าสุดก็มีอะไรนะเขื่อนใหญ่ทั้งหมด20เขื่อนอะเตรียมตั่วรับมือเพราะว่าน้ำฝนน่าจะมาอีกแล้วก็น่าจะหนักขึ้นอีกอะไร
ใช กับน้ำ เหมือนจะมีพายุไม่ได้มีแค่เตี้ยหมู่แล้วมีอีกลูกหนึ่งเข้ามา
อ่า มาเรื่อยๆเลยช่วงนี้ระมัดระวังค่ะ
ใช่ ก็ใช่ก็ระมัดระวังนั่นแหละ
ระมัดระวังค่ะ
แล้วก็เรื่องน้ำท่วมก็รอดูว่า
อืม
ระลอกใหม่จะเยอะน้อยเพียงใดแล้วกันแต่ตอนนี้เรื่องโควิดวันนี้เป็นยังไงบ้าง
อ่า
ยอดโควิดยอดโควิดครับ
ค่ะ มาดูยอดโควิดเนาะต้อนรับการใกล้และจะเปิดประเทศ
ใกล้อีกประมาณไม่กี่วัน
15 วัน
ก็จะเปิดประเทศแล้วครับ
โอเคค่ะยอดโควิดประจำวันที่15ตุลาคม2564นะคะติดเชื้อเพิ่มถึง
ครับผม
14,486 รายค่ะและเสียชีวิตทั้งหมด94รายค่ะยอดผู้เสียชีวิตลดลงแต่ว่า
ครับ มันก็ยัง ติดเชื้อยังเยอะอยู่
ยอดผู้ติดเชื้อก็ยังขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงก็ยังหลักหมื่นอยู่
ใช่และอีกไม่กี่วันก็จะมีการเปิดประเทศแต่ตอนนี้ขนาดยังไม่มีการประกาศออกมาอย่างชัดเจนนะว่าจะมีการเปิดประเทศเนี่ยก็รู้สึกว่าคนเนี่ยเริ่มกลับมาใช้ชีวิตกันมากขึ้น
จะเปิดประเทศแล้ว อืม
เริ่มแบบว่ามีชีวิตชีวามากขึ้นคนออกไปทำงานคนออกไปหาอะไรทาน
แล้วก็มีเห็นบอกว่าอะไรใครจะมีพิจารณาการคลายล็อกดาวน์แต่ตอนนี้ก็คือปรับนะตั้งแต่ที่16เป็นขึ้นไปก็คือจะปรับเวลาเคอร์ฟิว
ใช่ ใช่เปลี่ยนเวลา
ลดลง
ก็พูดถึงเรื่องโควิดเลยอันนี้น่าสงสารมากน่าเห็นใจมากสำหรับศูนย์พักคอยหรือวาสนามอ่ะที่ประสบภัยน้ำท่วมนะ
ไอ อ่ะ อ๋อ
ถือว่าเป็นอะไรที่แบบว่านอกจากตัวเอง
แค่โควิดก็หนักแล้วมาเจอน้ำท่วมอีก
ต้องมาเจอน้ำท่วมอีก ก็เป็นกำลังใจให้ขอให้ผ่านพ้นวิกฤตทั้งสองนี้ไปได้อย่างรวดเร็ว
เช่นกันค่ะ
เมื่อสักครู่นี้ก็พูดถึงเรื่องวิกฤตทั้งอุทกภัยแล้วก็ทั้งโควิด น้ำท่วมโควิดมาอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่แบบว่าเอาจริงก็ควรจะเห็นใจกันนะเพราะว่าบางทีเขาอาจจะมาทำปฏิบัติหน้าที่ของเขา
ทำงานอ่ะ
ทำงานในส่วนของเขาเราก็อย่า
ใช่
ไปทำอะไรแบบนี้เลยมันไม่ดีครับเรื่องมันเป็นยังไงนะ
ค่ะนาทีชีวิตช่างทาสีคอนโดหนีตายหลังโดนมือดีตัดเชือกโรยตัว
ครับ ฟังไม่ผิดนะว่าตัดเชือกโรยตัวเลยนะ
ก็คือเป็นช่างทาสีเนาะก็ต้องขึ้นไปที่สูงๆอ่ะก็จะที่จะเคยเห็นก็จะมีเชือกแบบ
ใช่ มีเชือกมีเขาเรียกว่าอะไรนะ
safety อ่ะ
กระเช้าแล้วก็มีแปรงทาสีอันหนึ่เออ
อ่ ได้ยินไม่ผิดค่ะมีโดนคนมือดีตัดเชือก
ครับผม เออ
เสียวเนาะเดี๋ยวเป็นตัวเองก็
น่าเสียวนะนึกว่าเอาแค่ตัวเราเองอะ
หนูเป็นคนกลัวความสูง
ใช่เหมือนกันถ้าเราไปเล่นเล่นเครื่องเล่นอะ
เอ้า หนูไม่สนุก
อืมชื่อก็บอกสวนสนุกอย่าเอาตัวเองทรมาน <laughs> อย่าไปเล่นอะไรที่มันทรมานตัวเอง
เออสวนสนุกตอนหนูไม่เคยสนุกเลย
เออไม่เคยสนุกเลยมาเข้าข่าวกันดีกว่าครับ
ค่ะมาเข้าข่าวดีกว่าวันนี้ค่ะ
เออ
14 ตุลาคม 2564มีผู้ใช้
ครับผม
TikTok รายหนึ่งได้โพสต์คลิปวิดีโอขณะที่ช่างทาสีของคอนโดขออนุญาตผ่านห้องของเธอ
อืม
เพราะมีคนตัดเชือกที่ใช้โรยตัว โดยเจ้าของคลิปเนี่ยก็ได้ระบุข้อความว่ามีคนตัดเชือกเขาเลยทำงานต่อไม่ได้
ครับ
น่าจะเป็นห้องข้างล่างที่ตัดโดยไม่มองว่ามีคนทำงานคิดว่าใครหย่อนเชือกไป
อืม อ๋อ
ช่างบอกกลัวมากไปต่อไม่ได้แล้วขออนุญาตหยุดและผ่านห้องเราได้ไหม คนตัดก็ไม่ดูกลัวไม่เข้าเรื่อง
อืม
หลังจากที่คลิปนี้ค่ะถูกแชร์ออกไปก็ได้มีผู้เข้าชมและเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นอย่างมากหลายคนต่างตกใจที่เกิดกรณีแบบนี้ขึ้น
อือฮึ ครับ อืม
เพราะเชือกที่ใช้โรยตัวนั้นค่อนข้างมีความหนามากจะใช้แค่มีดหรือกรรไกรคงจะตัดได้ยากมากๆซึ่งเชื่อว่าคนทำเนี่ยน่าจะจงใจเป็นอย่างแน่นอน
อ๋อ อืม เออก็นั่นแหละนะเชือก safety อะมันไงมันก็บอกแล้วเพื่อความปลอดภัยอะเนาะมันก็อาจจะเส้นใหญ่ๆ
มันค่อนข้างหนาเนาะจากที่เราเคยเห็นเราถึงเชือกผ่านหน้าเราปกติเนาะถ้าเป็นห้องเราอะเชือกผ่านเราก็ไปดู
เออ อา ใช่ เราก็ต้องไปดูแล้วว่าเอ๊ะใครมันทำอะไรหรือเปล่านะไม่ใช่แบบนึกจะตัดก็ตัดเออเขาก็เลยสันนิษฐานว่าอาจจะเป็นการจงใจหรือเปล่าเราก็ยังไม่รู้นะ
เอออยู่ดีก็ตัด แล้ว คือถ้าปกติถ้ามันเป็นอย่างนั้นเราแจ้งนิติดีกว่าไหมดีกว่าไปตัดเลยเผื่อแบบเป็นเชือกอะไรเราก็ไม่รู้อีก
อืม ใช่เออ คือแบบคนข้างล่างกำลังโรยตัวทาสีอะร่วงเออใช่ครับโดยหนึ่งในคอมเมนต์เนี่ยจากเจ้าของบริษัทที่ช่างทั้งสองกำลังทำงานอยู่เนี่ยระบุว่าต้องขอขอบคุณเจ้าของคลิปเป็นอย่างสูงที่ให้ความช่วยเหลือส่วนคนตัดเชือกเนี่ยทางบริษัทก็อยู่ระหว่างการดำเนินคดีส่วนช่างที่อยู่ในคลิปเนี่ยก็ได้เข้ามาขอบคุณเจ้าของคลิปที่ช่วยเหลือไว้ด้วยเช่นกัน
เออใช่ไหม
ครับซึ่งต่อมาเนี่ยผู้ใช้ TikTok รายนี้เนี่ยก็ได้เผยอีกว่าก่อนจะมีช่างมาทำเนี่ยนิติคอนโดก็ได้แจ้งลูกบ้านแล้วทั้งติดประกาศในลิฟต์แล้วก็แจ้งไปในไลน์กลุ่มซึ่งเดี๋ยวนี้ความเทคโนโลยีเนาะมันก็มีไลน์กลุ่มมันก็แจ้งอะไรกันอยู่บ่อยๆแต่เธอนั้นเนี่ยไม่รู้มาก่อนมาถึงเนี่ยก็เจอว่าน้องที่เป็นช่างเนี่ยโรยตัวลงมาพยายามจะพูดอะไรบางอย่างตอนแรกเนี่ยก็จะล็อกห้องแล้วแต่ก็ลองเปิดไปคุยดูก็พบว่าเขาเนี่ยมาขอความช่วยเหลือเพราะว่าเชือกเนี่ยโดนตัดไป2เส้นแล้วก็รู้ด้วยตัวเองเนี่ยก็รู้สึกว่าเชือกมันไม่ปกติจึงแจ้งทีมงานเนี่ยให้ขอความช่วยเหลือโดยนิติคอนโดพยายามโทรหาทุกห้องที่ช่างผ่านเนี่ยเพื่อขอให้เปิดทางแต่ส่วนใหญ่เนี่ยก็ไม่มีคนอยู่จนกระทั่งผ่านมาถึงห้องของเธอเธอจึงได้ให้การช่วยเหลือไว้
อืมอืม อืม อืม
ซึ่งหลังจากเกิดเหตุครับทางนิติและช่างเนี่ยก็ได้ขอบคุณเธอที่เข้าช่วยเหลือไว้นั่นเองตอนนี้ทางตำรวจก็กำลังตรวจสอบหลักฐานเพื่อหาว่าชั้นไหนเนี่ยเป็นคนตัดแล้วก็คาดว่าน่าจะอยู่บริเวณชั้นที่21แต่ก็ยังไม่ทราบว่าคนตัดเนี่ยทำไปด้วยสาเหตุใด
ถือก็แบบว่าข่าวเนี้ยถือว่ายังเป็นความโชคดีของช่างที่อย่างเป็นหนูหนูก็กลัวนะเกิดมีคนมาแบบโรยตัวมาแล้วแบบมาทำท่าทำทางเราก็จะต้องกลัวก่อนว่าเป็นโจรหรือเปล่าแต่เนี่ยโชคดี่มากที่เจ้าของคลิปเนี่ยตัดสินใจออกไปคุย
อืม ใช่ อืม เออ ใช อืม ก็เรียกว่าเปิดหน้าต่างเปิดประตูอะไรออกไปคุยซะหน่อย
ออกไปคุยไม่งั้นนะโห
ก็น่าจะแขะค้างกันอยู่ตรงนั้นอะ
คืองานแบบเนี้ยมันเสี่ยงอยู่แล้วอะแล้วเราต้องมาเจออะไรแบบนี้อีกเหรอนี่เป็นช่างนี่ก็คงแบบว่าเครียดก็คงกลัวเหมือนกัน
เออ ใช่ ถือว่าโชคดีที่ว่าน้องเจ้าของห้องนี้เนี่ยที่กลับมาพอดีแล้วก็มาเจอเหตุการณ์อะไรแบบนี้พอดีแล้วก็ตัดสินใจมีสตินะ
อืมอืมอืม เออ
แบบเปิดประตูออกไปถามก่อนไม่ได้แบบว่าปิดประตูล็อกปิดม่านใส่ถ้างั้นก็เราก็จะไม่ทราบชะตากรรมเลยว่าสองคนนี้
อืม
จะต้องอยู่ตรงนั้นอีกนานแค่ไหน
แล้วทำไมถึงทำกันขนาดนั้น
ทำไมต้องตัดนะอันนี้ก็จากการคาดการณ์ก็น่าจะอยู่บริเวณชั้นที่21คนที่ตัดเชือกซึ่งก็อาจจะสูงมากเลยนะตึกนี้เนี่ย
อืม สูงน่าก็คอนโดอะเนาะมันก็ต้องแบบ
ใช่ สูงหลายสูงแน่ๆ
30 อะไรอย่างเงี้ย30ชั้น
แหละ ก็ไม่น่าไปตัดกันเลยครับเรามีอะไรก็แจ้งนิติอย่างที่น้องฟงเขาบอกไว้ตอนแรกดีกว่าอย่าไป
อืม
<laughs> นึกซุ่มซี่ซุ่มซ่ามตัดเองอะไรเอง
เออเกิดมันอ่ะถ้าสมมติไม่ใช่เป็นคนแต่เป็นของหรือเป็นป้ายอะไรอย่างเงี้ยถ้าเราตัดแล้วเกิดหล่นแล้วคนที่เดินอยู่ข้างล่างอันตรายอีกอ่า
เออ ใช่อันนี้อันตรายพอๆกับว่าคนร่วงลงไปเลยนะ
คือถ้ารู้สึกว่าห้องเรามันแบบมีอะไรรกรังอะไรอย่างเงี้ยรกแล้วมันปิดบังห้องเราแจ้งนิติง่ายกว่าอืม
แจ้งนิติดีกว่าเพราะอย่างน้อยนิติก็คือส่วนกลางนั่นแหละ
อืมเขาจะได้มาแบบดูแลและจัดการให้อย่างถูกต้องอ่า
ใช่ จะได้ไม่ต้องมามีปัญหาภายหลังว่าแบบเอ้ยใครเป็นคน่ทำอะไรกันเป็นต่อไป
ใช จะได้ไม่เป็นอันตรายต่อใครหลายๆคนด้วย
ใช่อันนี้ก็เหมือนแบบตำรวจก็ต้องไปหาหลักฐานกันต่อเลยว่าใครทำแต่ก็ถือว่าโชคดีนะที่ว่ายังไม่มีใครเสียชีวิต
ก็กลายเป็นเรื่องใหญ่เลยทีนี้ ใช่แล้วชีวิตคนทั้งสองคนเนาะ
ช่างที่ก็ทำงานเหมือนกันกินข้าวอะไรใช้ชีวิตเหมือนกันเกือบเสียชีวิตไป
อืม
ครับเรื่องความสูงความเสี่ยวก็ฝากไว้เท่านี้ครับสำหรับรายการเก็บมาเล่ามาคุยประจำวันศุกร์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับพบกันได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะ
เวลา1 ทุ่มตรงผ่านช่องทาง
ครับ
PPNews Online ค่ะ
ครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ